ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีฉลูประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนนี้ โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงด้านการงานและการเงินยังคงสดใส การงานราบรื่น การเงินคล่องตัวดี ดังนั้นหากคิดที่จะทำโครงการที่คิดไว้แล้ว ก็ควรดำเนินการในช่วงนี้ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง นอกจากนี้ยังอาจมีโชคลาภที่ไม่คาดคิดเข้ามาให้ได้ชื่นใจ ทำให้ฐานะการเงินของท่านมั่นคงยิ่งขึ้น จึงควรรู้จักเก็บออมสะสมไว้เป็นทุนสำหรับอนาคต หรือใช้จ่ายในยามจำเป็น ส่วนด้านการงานช่วงนี้หากสบโอกาสดีเข้ามา ก็ต้องรู้จักรีบไขว่คว้าและสร้างผลงานออกมาให้โดดเด่น ก็จะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่ทำการค้าก็ต้องมุมานะ ขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินให้มากขึ้น ก็จะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้องไม่สุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น พึงยึดหลักประหยัดพอเพียง ก็จะมีเงินเหลือเก็บสะสมไว้เป็นทุนรอนสำหรับอนาคต นอกจากนี้ต้องรู้จักเสริมสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นให้มาก จะได้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ จงอย่าหลงระเริงกับความสำเร็จ จนมองไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตาเป็นอันขาด มิฉะนั้นการกระทำของท่านจะทำลายตัวท่านเอง ด้านการเงินเดือนนี้จะมีรายได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม จึงนับเป็นเดือนที่การเงินคล่องตัวมีเงินเหลือเก็บ แต่ก็พึงระวังการจับจ่ายใช้สอยที่เกินตัว จะทำให้ท่านเดือดร้อน เพราะในช่วงปลายเดือนกระแสการเงินอาจติดขัด จึงไม่ควรลงทุนหรือข้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคใดๆ ไม่เช่นนั้นอาจตกที่นั่งลำบากได้ ด้านสุขภาพช่วงนี้อาจประสบกับเรื่องเครียดทำให้จิตใจห่อเหี่ยว อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว จึงต้องรู้จักปล่อยวางบ้าง อย่าได้แบกรับทุกเรื่อง มิฉะนั้นจะทำให้นอนไม่หลับสุขภาพทรุดโทรมจนเจ็บป่วยได้ ส่วนด้านความรักช่วงนี้แม้มีโอกาสได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา และอาจได้พบคนที่ถูกตาถูกใจ แต่ความสัมพันธ์อาจไม่สมหวังดั่งใจ มักจะเป็นฝ่ายชอบเขาข้างเดียว จึงส่งผลให้ต้องทุกข์ใจอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย